สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับแมนนี่นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดฟรีรัวๆนะครับสิบเอ็ดครั้ง เป็นแพ็ค epic ที่แจกฟรีนะครับ login หนึ่งวันก็ได้หนึ่งครั้งนะครับ
Okay.
ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี หลักผมนะครับผมสะสมไว้สิบเอ็ดรอบ คือยังไม่เปิดสักรอบเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าผมจะเปิดได้กี่รอบนะครับ epic จะแตกไหมนะครับ นี่เลยนะครับสิบเอ็ดครั้งยังไม่เปิดสักครั้ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าเราจะเปิดแตกไหม ก่อนจะไปดูผมเปิด epic ฟรีสิบเอ็ดครั้งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดในแพ็คนี้ก็คงเป็นลุยฟิโก้กับเดลเปโรนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราไปเปิดรอบแรกกันเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับกดไปเลยนะครับรอบแรก รอบแรกจะแตกเลยไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แตกเลยไหมโอ้โหขาวๆอย่างนี้ผมขอกดข้ามนะครับ เปิดตัวที่สองกันเลยนะครับ รอบที่สองว่ายังไงครับหนึ่ง สองไป แตกไหม แตกดับโอ้โห มันไม่ดับให้ผมเลยอะครับ เพื่อนๆเปิดได้กี่ตัวกันบ้างนะครับสิบเอ็ดวันนี้ ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ โอ้โหสามดาวซะด้วย ผมอาจจะลงคลิปช้าวันหนึ่งนะครับลงช่วงเกมปิดอัปเดตนะครับ ไว้ให้สำหรับคนที่แบบ ไม่มีเกมเล่นนะครับไม่รู้จะดูอะไรก็มาดูคลิปผมได้นะครับ ดูคลิปบ้าๆบอๆครับเปิดไปตามภาษาของผมครับ ไปเดี๋ยวเราไปเปิดตัวที่สามกันเลยดีกว่านะครับ ขอแตกสักรอบเถิดมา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  อ่ะเอาใหม่กด cancel ไปหนึ่งทีกดฟรีไปหนึ่งที กดค้างสามวิ สูตรมั่วๆครับสูตรนี้ คิดไปเองมั่วๆโอ้โห จะสูตรจะอะไรผมไม่ค่อยเชื่อนะครับอยู่ที่ดวงนะครับ อยู่ที่ว่ามันจะให้หรือไม่ให้มากกว่านะครับ ดูอย่างผมงี้โอ้โหไม่แตกให้ผมเลย ผมว่าสิบเอ็ดครั้งน่าจะเกลือทั้งสิบเอ็ดครั้งอ่ะดูดูจากทรงแล้วอ่ะ ท้อเหลือเกินมีใครเปิดได้สักสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งไหมครับ ถ้ามีลองคอมเมนต์มาดูหน่อยนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าสิบเอ็ดครั้งนี้มันจะแตก มีคนแตกได้สักสามตัวสี่ตัวหรือเปล่า โอ้โหขาวขาวขาวๆอย่างนี้กดข้ามไปก่อนนะครับ ไม่ไหว ไปเราไปเปิดตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เป็นครั้งที่ห้านะครับ ครั้งต่อไปเป็นครั้งที่ห้านะครับ กดไปเลยดับไหมดับดับโอ้โห ท้อเหลือเกิน ผมขอกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ ไม่แตกเลยห้าครั้ง ต่อไปดูครั้งที่หกกันเลยนะครับ ว่ามันจะแตกไหม ถ้ามันจะแตกมันก็ต้องแตกดีครับ นี่ครับ โอ้โห ไม่เฉียดเลยสักนิดนะครับ ไม่มีเฉียดสักนิด ออกแต่สามดาวสองดาวมาให้ ขอลุยฟิโก้ได้เปล่า มา กดเลยนะครับ ครั้งที่หก ไป ไฟดับแน่ รอบนี้ ดับแน่ โอ้โห จะบ้าตายจริงๆเลย ท้อมากเลยครับ เปิดหกครั้งไม่แตกสักครั้งเลยเหรอครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยโคนามิ อืม เดี๋ยวสั่งปิดเกมซะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าครั้งต่อไปไม่ออกนะ ผมจะสั่งปิดเกมแม่งเลยอ่ะ เดี๋ยวรู้กันเลยอ่ะ ไป เราไปเปิดครั้งต่อไปครับ เป็นครั้งที่เจ็ดนะครับ ไม่ออกก็รู้กันครับ บอกเลย มา หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้โห กดไม่ติดอีก เอามามาหนึ่ง ไป ไม่กดละ ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องสูตรละ แตกไหม ดับไหม โอ้โห ทำไมพี่โคใจร้ายกับผมแท้ เกมจะเปลี่ยนภาคเป็น สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็น่าจะแจกให้ผมสักตัวหน่อยก็ได้ ดูมันให้ผมมา สามดาว โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยโคนามิ เปิดกี่ครั้งแล้วเนี่ย เปิดไปเจ็ดครั้งยังไม่ออกเลยนะครับ เพื่อนๆออกกี่ตัวกันแล้วนะครับ ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ผมเจ็ดครั้งคือยังไม่ออกเลย ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ ไม่รู้จะใช้ทรงใช้สูตรไหนแล้วมันก็ไม่แตกนะครับ โอ้โห ไป ไปครั้งที่แปดกัน
Okay.
กดเลย ไม่มีทรงไม่มีสูตร รอบนี้แหละ ดับชัวร์ โอ้ มาแล้ว มาแล้วครับ กว่าจะมาให้ผมเนาะ มา ขอลาลิก้าสเปน ลุยฟิโก้ ไป โอ้โห อิตาลีเฉย อิตาลีขอเดลเปโลมา เสื้อขาว สวย สุดๆไปเลยครับ พี่โคนามิ ขอบคุณครับ ที่ให้มาครับ ตัวนี้ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับผม เดลเปียโร สวยๆเลยครับ ในใจผมก็อยากได้หลุยส์ฟิโก้นะครับ แต่ได้สักตัวก็ยังดีนะครับ มันเลือกไม่ได้นะครับ มันต้องสุ่มเอา ตัวแรกมาแล้วนะครับ จะมีตัวที่สอง ตัวที่สามตามมาไหม ล็อกไว้ก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับ ออกมาแล้ว เดลเปโรนะครับ เหลือหลุยส์ฟิโก้ ผมอยากได้หลุยส์ฟิโก้ด้วยนะครับ มันจะออกให้ผมไหมแค่นั้นแหละครับ ต้องไปลุ้นกันว่าจะออกไหม ไป เราไปเปิดกันเลย เป็นรอบที่เก้านะครับ เหลืออีกสามครั้งเท่านั้นนะครับ จะมีสิทธิ์ได้ตัวที่สองไหม ไป แตกไหม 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 โอ้โห ขาวๆเลย อย่างนี้ขอกดข้ามนะครับ ไม่ไหวครับ ขาวๆอย่างนี้ สงสัยจะได้ตัวหนึ่งนะครับ ผมก็อยากได้สักตัวหนึ่งมาปลอบใจหน่อยนะครับ ก่อนเปลี่ยนภาค แต่มันให้ผมแค่นี้ครับ ไป เราไปรอบที่สิบไปเลยนะครับ หนึ่งสองสามไป แตกไหม ขออีกสักตัว ได้ไหมพี่โค โอ้โห จบเลยครับ ข้ามยาวๆครับ กดอย่างนี้ ขออนุญาตข้ามนะครับ มันเกลือครับ เหลืออีกแค่รอบสุดท้ายนะครับ ผมกดเลยนะครับ ไม่ลีลาเลยนะครับ รอบสุดท้าย ดับแน่นอนรอบนี้ ดับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ท้อ สิบเอ็ดครั้งได้แค่ตัวเดียว โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เพื่อนๆเปิดได้ใครกันบ้างนะครับสำหรับสิบเอ็ดรอบนะครับ ส่วนผมได้แค่ตัวเดียวนะครับ นี่นะครับ ผมได้เดลเปโรมาตัวเดียวนะครับ อยากได้ลุยฟิโก้มากกว่าครับ แต่ไม่เป็นไรครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณครับ